ผมเจอถ้วยทองคำในร้านชั่งกิโลของมือสอง วันนี้ผมกลับมาที่ร้านชั่งกิโลของมือสอง แหล่งรวมของเก่าของแปลกที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงว่ามีของมีค่าซ่อนอยู่ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่กองขยะ แต่สำหรับนักล่าสมบัติอย่างเรา มันคือขุมทรัพย์ที่รอการค้นพบ และในขณะที่ผมกำลังคุ้ยหาของไปเรื่อย สายตาผมก็ไปสะดุดเข้ากับสิ่งนี้ เศษสร้อยทองดูสีมันสิครับเพื่อนๆ ดูน่าสงสัยมากเลย หรือว่านี่จะเป็นของหลุด QC มา หรือเป็นทองที่หล่นมารวมอยู่กับขยะ และในที่สุดหลังจากคุ้ยอยู่นาน สายตาผมก็ไปสะดุดเข้ากับกล่องใบนี้ ดูนี่สิครับเพื่อนๆ ถ้วยทองคำโอ้โห สีทองอร่ามแบบนี้ ผมเคยเห็นคลิปคนเจอถ้วยสีทองแบบนี้ แล้วพอไปให้ร้านหลอมดูเนี่ย มูลค่ามันพุ่งไปหลายแสนบาทเลยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นทองคำแท้หรือเปล่า หรือแค่ทองชุบเหมือนที่ผ่านมา นี่คือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา ความสงสัยนี้ต้องได้รับการพิสูจน์ วันนี้เราได้ของที่น่าสงสัยมาถึง 2 ชิ้นเลยครับ ทั้งเศษสร้อยทองที่อาจจะหลุด QC และถ้วยทองปริศนาใบนี้ ผมได้เตรียมเครื่องตรวจทองดิจิตอลไว้พร้อมแล้วครับ นี่คือเครื่องที่ใช้การนำไฟฟ้าในการตรวจ มาช่วยผมลุ้นไปพร้อมกันครับ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยครับ เศษสร้อยทองที่น่าสงสัยชิ้นนี้ มันจะเป็นทองจริงหรือแค่ของหลุด QC กันแน่ มาดูกันครับ โอ้โห ผลปรากฏว่านี่ไม่ใช่ทองคำนะครับ แอบเสียดายเหมือนกันนะครับ ผมนึกว่าเป็นเศษทองที่หลุด QC โดนอีกแล้วครับ ไม่เป็นไร ไปกันต่อ มาต่อกันชิ้นที่ 2 ครับ ถ้วยทองปริศนาใบนี้ ที่ผมเคยได้ยินว่ามีคนเจอแล้วรวยกันไปเลย มันจะเป็นทองแท้ไหม มาดูกันครับ โอ้โห ผลปรากฏว่าไม่ใช่ทองนะครับ
หมดหวังกับการเป็นเศรษฐีไปเลยครับ
แต่ไม่เป็นไร ผมจะเก็บถ้วยใบนี้ไว้ ผมว่ามันสวยและเหมาะกับการตั้งโชว์มากเลยครับ นี่แหละครับ คือเสน่ห์ที่แท้จริงของการล่าสมบัติ ทุกการเดินทางสอนให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอครับ เพื่อนๆอยากให้ผมไปค้นหาสมบัติที่ไหนอีก คอมเมนต์และกดติดตามมาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า